อ้วนขึ้นนะ เอฟ ซี หลายคนทวงนุ้นแก้มออกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบ่งให้พี่จอยหน่อยนะคะ ก็อยากแบ่งให้อยู่นะคะ
จบ
<laughs> แต่มัน ไม่สามารถจริงๆเนาะก็นี่เนาะก็จะประมาณนี้อุ้ยเหนียวติดมือดีมากนะคะ
ไส้ทะลักเลย
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนนะคะ เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะวันนี้นะคะ น้องนุ่นก็มากับพี่จอยค่ะ
นี่ค่ะ
แล้วก็อยู่โคกหนองนาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็เปลี่ยนมุมนะคะ เอาพี่จอยมางอยไว้ต้นมะพร้าว <laughs> พี่จอยคือพร้อมจะปีนแล้วนี่นี่มันมีมองให้ปีน วันนี้คนอาจจะเอามาเอ๊ะอย่างนี้ต้นมะพร้าวนะคะวันนี้เราจะมะพร้าวไปทำขนมเนาะพี่จอยเนาะบอแมนว่าอยาก
แม่ทำขนมหมกเอาไปวัด
บอแมนเออไม่ใช่ว่าจะมาทำเหมือนหนังอินเดียเลยนะ <laughs> ยอกนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะทำขนมเนาะก็คือขนมหมก
แม่ขนมสามเหลี่ยม
หรือขนมสามเออพี่จอยจะเรียกขนมสามเหลี่ยมเนาะถ้าบ้านนู้นก็จะขนมมก แต่ว่า สูตรนี้เราจะใช้สาคูทำ
ใช่ทำสาคู
เออแต่ว่าถ้าใช้ข้าวทำเนี่ยต้องย้อนไปดูที่อีเบพาน้องนุ่นทำนะคะเดี๋ยวนุ่นจะแปะไว้ให้ดูข้างบนเนาะแต่สูตรนี้นี่พี่จอยจะพาใช้สาค
สาคู
ู แต่ว่าแล้วก็เป็นไส้มะพร้าวนะคะ ที่เรามาเปิดตรงต้นมะพร้าวนี่เรามีนัยยะเด้
ใช่
<laughs> บอแมนว่าจังไหนเด้บอแมนจะให้พี่จอยปีนขึ้นไปนะคะอีกสักหน่อยเอามะพร้าว <laughs> ล้อเล่นนะคะ
มะพร้าวเราจะทำแล้วเอาลงมาแล้วลงจากต้นแล้ว
ใช่นะคะ เดี๋ยวตอนนุ่นจะพาวาไปตอนขูดเนาะถ้าจะทำขนมหมกนี่ไส้มันต้องเป็นมะพร้าวแก่หรือมะพร้าวห้าวใช่ไหมคะ
แมนมะพร้าวฮาว
แมนห้าวนะคะ ต้องห้าวนะคะ ห้าวแบบว่าคล้ายๆแบบสาวห้าวอะไรอย่างงี้ไหม
อืม
<laughs> อือว่าสันไม่รู้นะคะ แต่ว่ามะพร้าวนี่คือนุ่นมากินในน้ำมะพร้าวปั่นอะไรเงี้ยอร่อยมากเลยนะพี่จอย <laughs> เนาะใช่ก็อยากให้ทุกคนเดี๋ยวรอติดตามเนาะสูตรนี้สูตรหนึ่งเนาะก็ทำอยู่โคกของเราเหมือนเดิม
ใช่ ใช่
ก็อาจจะ หวังว่ามันจะมีประโยชน์เนาะสำหรับใครที่แบบอาจจะไม่มีข้าวไม่แบบอยากไม่อยากกินเป็นแป้งละเปลี่ยนสูตรเออทำสาคูอะไรอย่างเงี้ยลองดูได้นะคะ
เปลี่ยนสูตร
เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มจากขูดมะพร้าวเนาะพี่จอยเนาะไปกันเลยค่ะ
ไปเลย ใช่
เอามาถ่ายคลิปเลยเนาะ
ขูดไว้ทำขนมหมก
เอานะแล้วแล้วนะ
ยายกำลังทำอะไรยาย
ที่ตอง ที่ตองจะทำขนมหมก
อ๋อ ก็คือเอาใบตองไปตากแดดก่อนใช่ไหมคะ
เออตากแดดมันยุบแล้ว มันยุบแล้วเฮาก็เอามาซีนี่ เฮาก็เซตทำ ตองไว้
อืม
ซีตองไว้ทำไว้ห่อขนมหมก
อืมนี่คือเราจะคั่วไส้ขนมนะคะ
คั่วไส้ขนม
ซึ่งเราจะใส่น้ำตาลหรือใส่เลย
เอาหวานไหม เอาหวานๆเลยเนาะ
หมดเลยบอลลูกพอแล้วพอก่อนเนาะ
พอก่อนเอาไว้นิดนึงถ้าไม่หวานค่อยใส่อีก ใส่เกลือด้วย
นี่ก็คือเราจะทำไส้นะคะ ใส่เกลือด้วยจักหน่อยนะ
ใส่เกลือด้วยสักหน่อย
คนไปเรื่อยๆเลยเนาะวันนี้
ให้มันหอมก็จะได้ใส่พร้อมตอนคั่ว อีกหน่อยก็แห้งแล้ว น่าจะหวาน
อันนี้ก็คือ
อย่าใส่เยอะละ
สาคูเนาะเป็นสีเขียวกับสีขาวเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นไส้
ลงครับ
มันไล่ปลาลง
ฝีมือคุณแม่คนงาม
ล่าปลาลงห้วยลงห้อง
ขนมสามเหลี่ยม นี่เขาจอยแล้วละสามอัน
อืมจอย
สวยไหม ใหญ่ๆมาถึงเสร็จเร็ว
คำใหญ่แล้วกินมันนี่คือ
อันหนึ่ง อันนี้รอบสองทำเยอะอยู่ สิแกะเบิง
นี่กี่นาทีสามสิบนาทีแล้วพี่จอยเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบอ่ะเดี๋ยวให้พี่จอยเปิดให้ดู
นี่สุกแล้ว
สุกแล้วนี่จังไหนจะไปจิ้มเนาะ
อันนี้สีขาว
นี่อันนี้คือเราทดสอบเนาะจากหม้อเมื่อกี้เรานึ่งประมาณสามสิบนาทีเนาะ
ใช่ หม้อสีหม้อที่สอง
หม้อที่สองอันนี้คือ สุกแล้วเนาะถ้าเป็นมันจะเป็นแบบใสๆแบบนี้เนาะถ้าเกิดเราใช้สาคู
ใช่ เป็นใส
แต่มีสีเขียวด้วยแต่ว่าเราไม่รู้จะสุ่มโดนหรือเปล่าเนาะต้องรอติดตามนี่
ไม่ตัวนี้น่าอันหม้อที่สองน่าจะมีสีขาวเยอะ
อืม
ต้องหม้อแรก
โอเคค่ะเดี๋ยวรอดูการชิมเนาะ
อืม
นี่ค่ะเสร็จแล้วขนมมกของเราหรือว่าขนมสามเหลี่ยมเนาะพี่จะเรียกขนมสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ
แมน
ก็คือนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้เวลาประมาณจักนาทีคือครึ่งชั่วโมง
ยี่สิบถึงสามสิบนาที
ใช่เท่ากับต้องเปิดเบิ่งอยู่เนาะเป็นระยะเนาะว่าเบิ่งสีใบตองแล้วก็เปิดเบิ่งพร้อมนะคะ ก็วันนี้สูตรที่เราทำก็คือเป็นเม็ดสาคูเนาะแล้วก็ไส้มะพร้าวนะคะ
ไส้มะพร้าว
ใช่ถ้าเกิดแต่ว่าถ้าใครอยากย้อนดูแบบที่เอาข้าวทำเนี่ยก็ต้องไปย้อนดูคลิปนะคะที่นุ่นทำกับอีเบะก็ย้อนดูได้นะคะแต่สูตรนี้ก็เป็นสูตรสาคูเราจะมาลองชิมกันเลยเนาะนุ่นก็มากินในขนมหมกที่มันเป็นไส้มะพร้าวนะชิมกันเลยนะ
รสของหนูสีได้สีอย่าง
<laughs> อยากกินแล้ว
เราทำสีขาวแล้วก็สีเขียว
เออ แต่เราไม่แน่ใจว่าแบบ
พอมือจอยเห็นแล้วสีเขียว
อืมทุกคนค่ะดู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  นี่
ของนุ่นก็สีเขียวเหรอ
สีเขียวเหมือนกันนะคะพี่จอย โอ้แต่ว่ามันจะเหนียวแบบว่าเหนียวติดใบตองเนาะแต่เราไม่รู้เพราะว่าบางคนก็บอกว่าอาจจะ
เหนียวติดใบตองเหรอ ทาน้ำมันนิดหน่อย
เป็นเพราะไม่ได้ทาน้ำมันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่ามันคือมันติดใบตองอยู่เนาะ
แล้วก็แกะกินบานมันก็ไม่ได้ติดละ
อืมมันอาจจะเป็นแล้วแต่อันด้วย แต่ไส้มะพร้าวคือ อร่อยมากนะคะเดี๋ยวขออนุญาตใช้ส้อม แต่ว่าเหนียวจริงเนาะเหนียวแบบเหนียวมาก นะคะ
นี่
เดี๋ยวทุกคน
ไส้ทะลัก <laughs>
อืมอืม ทำไส้ตกเก็บไส้แป๊บ
อร่อยไหม ไส้หวานไหม
หวานมากนึกว่าเป็นคาราเมลแล้วตอนแรก อืม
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 นี่ไง อันที่มันไม่ติด เนี่ยมันติด
อืมนี่ไงคะให้ เอฟ ซี ดูใกล้หน่อยพี่จอย เดี๋ยวเราคงว่าอืมไม่ใช่ติดทุกอันหรอไม่นะมันมีบางอันที่ไม่ติดอยู่เนาะ สีเขียว
ไส้หวาน
มีสีเขียวกับสีขาวแต่ ไม่รู้จะหาสีขาวเจอหรือเปล่าพี่จอย
เราได้สีเขียว สีขาวเราไม่ได้ห่อเยอะ สีเขียวเราห่อเยอะ
อืม ไม่อร่อยอยู่นะ แต่ว่า มันก็จะเหนียวๆหน่อย texture ก็จะต่างกันกับแป้งหรือว่าข้าวเนาะที่ทำ
อันนี้มันจะอ่อน อ่อนกว่า
อืม
เวลาแป้งเวลาที่นึ่งแล้วเย็นนะเขาจะแข็งแข็ง
อืม
แข็งกว่านี้
อืม นี่นะคะ แกะให้ เอฟ ซี ดูก่อน แต่ก็อาจจะติดใบตองอยู่นะตัวนี้
จริงไหม
นะคะ เราลุ้นนะคะว่าจะติด
ลองแกะข้างๆเขา
อ๋อ ลอง ลุ้นมากนะคะ ว่าแบบจะติดหรือเปล่า
ถ้าเขาเย็นแล้วเขาจับตัวแล้วเขาก็จะไม่ได้ค่อยติดแล้วล่ะ
อืม จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ นี่
บางคนเขาก็จะเอาน้ำมันทาใส่ใบตอง
อืม แต่เราไม่ได้ทาเนาะ ก็คือสูตรเราไม่ทานะคะ ไม่ใช่เราลืมนะคะ เราไม่ทา
เราไม่อยากทาเนาะ มันจะกลัวมันมีน้ำมันนะ
<laughs>
เราไม่อยากใส่ เพราะว่าแค่หวานนี่ก็
อ๋อ ว่ามันจะมันเนาะ มันจะอ้วน
มากแล้ว
นี่ไงค่ะ ก็จะประมาณนี้ นี่ไง แต่ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่กล้องเราเนาะ กล้องโทรศัพท์ ถ้าใครใจดีก็สนับสนุนกล้องได้นะคะ นี่เนาะ ก็จะประมาณนี้ อุ๊ย เหนียวติดมือดีมากนะคะ
ไส้ทะลักเลย
ชิมกัน อืม อืม
ไส้ทะลัก อร่อย
อร่อยอยู่นะคะ ก็เป็นเหนียวๆหนึบๆ อืม
อืม ถ้าใส่งาก็จะหอมไปอีกแบบนึงนะไส้มันอะ
อืม อืม แต่ติด คือติดจริงนะคะ เหนียว รู้เลยว่าเหนียวขนาดไหน ติดมือเลย
คล้ายๆเหมือนกับเรากินอะไรนะ ตังเมเหรอ เขาเรียกอะไรนะ
กะละแมหรือเปล่าอืม
กะละแม
เคยกินไหมกะละแม
คล้ายๆกับกินกะละแมเนาะ
เออ หรือเขาใช้อันนี้ทำหรือเปล่า คล้ายๆอยู่นะ texture คล้ายกัน แต่ว่าก็ไม่ บ่ได้กินโดนแล้ว มันก็บ่ได้กินโดนแล้ว แต่ว่า
นานแล้วจนลืมชื่อและ ไม่ได้กินกะละแม
สาคูคือเหนียวหนึบจริงๆนะคะ แต่ว่าไส้เราก็อร่อยอยู่นะ ไส้มะพร้าวเราก็อร่อยอยู่ บ่ได้แบบไก่กานะคะ ก็ได้อยู่นะนี่ก็สูตรนี้สูตรหนึ่งเนาะ แบบถ้าเกิดใครแบบไม่มีข้าวหรือว่าไม่มี แป้งอะไรเงี้ย เออ มีสาคูพอดีอยู่บ้าน ก็ลองทำได้เนาะ อันนี้ก็ไม่ได้ทำยากนะคะ ก็แค่แช่
แช่สาคูด้วย
น้ำ ใช่เนาะ แล้วก็ไส้มันก็ทำง่ายๆเนาะ บางคนก็อาจจะไส้ถั่วเหลืองก็ได้ เนาะพี่จอยเนาะ หรือว่าไส้อะไรอีก ได้ตั้งหลายไส้ดิ ถั่วแดง
ไส้เค็ม ไส้เค็ม หรือบางคนเขาชอบเอามัน มันม่วงมาทำไส้ก็อร่อยนะ
อืม
แต่ว่า ส่วนมากเขาจะถ้าใส่มันม่วงอ่ะ เขาจะใส่แป้ง
อืม
หรือจะเอาแป้ง ใส่ฟักทองแล้วก็มาคั้นแล้วก็เอามาทำ ยัดไส้อะ
อืม อืมอืม
ก็ได้
อืมสองอันเลยนะคะนุ่นเนี่ย พอแล้วนะคะ เดี๋ยว กินหลายกว่านี้นี่
พี่จอยสาม
ไม่ได้ <laughs> ก็คืออร่อยจริงนะคะ แบบว่า แต่ว่าเราไม่กล้ากินเยอะกว่านี้แล้ว เดี๋ยวมันจะ อ้วนขึ้นนะ เอฟ ซี หลายคนทวงนุ่น แก้มออกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบ่งให้พี่จอยหน่อยนะคะ ก็อยากแบ่งให้อยู่นะคะ
จบนะ
<laughs> แต่มัน ไม่สามารถจริงๆเนาะก็เมนูนี้ก็สามารถทำตามกันได้ง่ายอยู่นะพี่จอยเนาะก็อาจจะขั้นตอนอาจจะอยากหาใบตรงใบตองอะไรอย่างงี้นิดนึง
ใช่ อาจจะใช้เวลาแต่ขั้นตอนการทำมันไม่ได้ยากเท่าไหร่
ใช่วัตถุดิบอะไรก็นิดเดียวนะคะ ใบตองเราก็มีเทคนิคเราต้องไปตากแดดก่อนนะใช่ไหมพี่จอย
ใช่
เนาะมันถึงจะห่อง่ายด้วย
ถ้าไม่ถ้าไม่ตากแดดก็ไปนึ่งก็ได้
อืมนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะก็ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับใครที่ผ่านเข้ามาดูนะคะ ก็ ถ้าใครเคยทำหรือว่ายังมีสูตรไหนแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรือว่าใครสงสัยขั้นตอนไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามได้คือกันนะจ้าโอเคค่ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วย แล้วก็รอติดตามคลิปหน้าของเราเนาะว่าจะทำเมนูอะไรหรือเปล่า หรือว่าจะพาไปทำกิจกรรมอะไรที่โคกหนองนาเราอีก หรือว่าจะพาไปลุยที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยรอติดตามเลยนะคะ จะมีพี่จอยไหมคลิปหน้าหรือยังไงรอติดตามด้วยนะคะ
รอดูนะคะ
ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ถ้าเกิดใครกินขนมหมก หรือว่าขนมสามเหลี่ยมนี่ก็ขอให้ได้กินเนาะ <laughs> อ่ะมันเนี่ยคือแบบดูคลิปแล้วเสร็จคืออาจจะไปตลาดแล้วเนาะหาหาซื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นได้นะคะ
ใช่ <laughs>
โอเคค่ะ ก็ขอ เอฟ ซี ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ